สวัสดีครับ ผมอาทีซาวด์ แอนด์ไลท์มหาสารคามอีกเช่นเคยนะครับ รับประกอบ power amp รับโม power amp นะครับ ตามงบเนาะนะครับเริ่มต้นที่ 900 บาทนะครับ 900 บาทนี้เป็นราคาโมนะครับ เป็นระบบ mono นะครับ ส่วนสเตอริโอเริ่มต้นที่ 1,500 บาทนะครับ วันนี้ก็มารีวิว power ที่ผมประกอบอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็น power class AB หม้อแปลงนะครับ class AB หม้อแปลงนะฮะ ก็ตัวนี้กล่องนะครับเป็นกล่องที่ลูกค้าตี turn มานะครับตี turn แล้วก็ผมจะบวกเงินนะครับ ไปบวกกับงบที่คุณลูกค้าเขาตั้งมาให้นะครับ แล้วก็ผมจะประกอบ เป็นหนึ่งแท่นให้คุณลูกค้าได้ใช้งานไปนะครับ แต่กล่องตัวนี้ผมจะมาประกอบแล้วก็จำหน่ายอีกทีนะครับ ซึ่ง ลูกค้าตี turn มาเป็นระบบ2 Channel นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับไส้ในของเดิมมันจะเป็น switching นะครับ switching class D นะครับ ซึ่งมันเป็นของ Lazada แน่นอนนะครับ ของ Lazada นี่จะมีทั้งถูกทั้งดีนะครับ อยู่ที่การเลือกใช้เลือกชมนะครับ แล้วก็มันจะเบาบางนิดนึงนะครับ เป็นบางรุ่นนะ เป็นบางรุ่นนะ ตัวนี้ขอย้ำนะครับว่าเป็นบางรุ่นนะครับ ไม่ใช่ทุกรุ่นนะครับ แต่ตอนนี้ก็อย่างที่ว่าเลยนะครับ ใช้งานนะครับ ใช้งาน 2 งานก็พังไปเรียบร้อย switching class D นะครับ ผมก็เลย บอกว่าส่งมาตี turn ก็ได้ แต่ถามว่าจะเอากล่องเดิมเนี่ย กล่องตัวนี้มาประกอบเป็น4 Channel มันไม่ได้นะครับ หมดงบเยอะมากนะครับ ผมก็เลยบอกว่าเอามา turn ผมก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอากล่องมือหนึ่งนะครับ เป็น2 Channel แล้วก็ลงระบบ อะไรให้ครบเบ็ดเสร็จไปให้เลยนะครับ ก็จะได้มาเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ส่วนของลูกค้าที่เอากล่องตัวนี้มาตี turn ผมก็ปิดงานให้เรียบร้อยแล้วนะ เป็น class AB นะครับผม AB หม้อแปลงนะครับ ใส่แน่นๆเลยตัวนั้นนะครับเดี๋ยวมาเข้าเรื่องตัวนี้ดีกว่านะครับ ตัวนี้เป็น class AB นะครับ ระบบเป็น741นะครับ 741 นะตัวนี้ไม่ได้วัตต์เยอะมากมายนะครับ นี้กล่องประมาณ 2U นะครับ กล่อง 2U ลึกน่าจะประมาณ 8 นิ้วถึง 10 นิ้วนะ ประมาณ 8 นิ้วได้อยู่มั้งเนี่ย นี่ครับ รุ่นของอะไร JBL G4000 นะครับ ก็ volume ผมก็ต่อของเดิมนี่ครับ ไฟหน้าแท่นมีแค่ไฟโชว์ อย่างเดียว ไฟ protect ก็มีนะครับ แต่ไฟวิ่งไม่มีนะครับ สวิตช์ก็ใช้งานจุดเดิมนะครับ หลังแท่นอะไรใช้งานได้หมด ไม่ว่าจะเป็น ชุด tap นะครับดำแดงก็ใช้งานได้นะครับ Speakon ก็ใช้งานได้นะครับ ฝั่ง Input ก็ใช้งานได้ผม ลิงก์ parallel ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชมระบบภายในกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก่อนที่เราจะมา on แล้ว test เสียงให้ชมนะครับ มาชมกันครับ นี่นะครับ ระบบภายในนะครับ จริงๆแล้วผมจะลงหม้อใหญ่นะนี่นะ หม้อนี้มันมีปัญหาจากคนส่งมันเสียนะครับ ไฟไม่ออกนะครับ ก็เลยเอาหม้อลูกตัวเล็กใส่นะครับ แต่กระแสเท่ากันนะครับ ไฟเท่ากันนะครับ ก็เป็น power 4 channel นะครับ output ที่ ชุดละ 1 คู่นะ ตัวนี้จะเป็น 1 channel ตัวนี้ก็ 1 channel ตัวนี้ 1 channel ตัวนี้ 1 channel รวมกันเป็น 4 channel นะครับ อ๋อแล้วก็มองมา เอ้าทำไมมันบอร์ดมันมี2บอร์ดใช่ไหมครับ มันมีบนกับล่างนะครับ พี่ๆนะนะเนี่ย นี่นะ โอ้ยมันย้อนแสงมากเลย <laughs> มันมีบนกับมีล่างนะ นี่นะครับ เป็นชุดเดียวกันนะครับ ของนี่นะ แบรนด์ Sunsound Power นะครับ ก็เนื้อเสียงดีนะครับของอาจารย์สันนะครับ ก็ถือว่าเอาเรื่องเลยนี่ครับ เป็น ชุดบอร์ดไรตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กแต่เสียงไม่เล็กเลยนี่ครับ 12 นิ้วเนี่ย ข้างละ 1-2 ดอกคงปั๊มนี่สบายเลยนะ จำนวน4 channel ก็บวกลบคูณหารเอามันได้กี่ดอกนะครับ ส่วนความร้อนก็ ยังไม่เชิงร้อนนะ อาจจะอุ่นๆ เพราะว่ามัน output แค่ 1 คู่ แล้วก็ไฟมันสูงด้วยนะครับ แล้วก็พัดลมใช้เป่านะครับ 2 ตัวนะครับ เป็นไฟ 12 โวลต์นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ค่าป้านะครับ ผมใส่ 50 โวลต์นะครับ 3,300 ไมโครนะครับ ประมาณนี้นะ ที่ผมงอขาออกมาด้านข้างก็คือมันชนฝานะครับ ไม่สามารถลงได้นะครับ ก็เลยเอางอขามาด้านข้างนะครับ ส่วนด้านข้างนี้ก็คือเป็นวงจรชุด Rectify นะครับ วงจร ไปเลี้ยงพวกพัดลมนะครับ แล้วก็มาเลี้ยงชุด ป้องกันลำโพงนะครับ จะประมาณนี้เลยนะครับ หลังแท่นนะ เดี๋ยวพามาชมชัดๆ นี่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ สวยๆนะ สวยๆ ระบบสายไม่รกรุงรังนะครับ ไม่รกรุงรังนะสำหรับที่งานผมประกอบนะ นี่นะครับ โดยรวมนะครับ โดยรวมเดี๋ยวปรับกล้องนิดนึงนะครับ เอามันเอียงนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเรามาออนเครื่องให้ชมกันดีกว่านะครับ แต่เนื้อเสียง อยู่ท้ายคลิปเหมือนเดิมเนื้อเสียงนะครับ ก็มาออนเครื่องให้ชมนะครับ ผ่านหลอดโหลดเหมือนเดิม เดี๋ยวมาเปิดเครื่องว่ามันใช้งานประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดหลอดโหลดก่อนนะ เปิดหลอดโหลดเรียบร้อย เดี๋ยวมาเปิดเครื่องกันนะครับ เบาลงก่อนนะครับ ก็ ดอกลำโพงตอนนี้ก็ต่ออยู่นะ น่าจะเป็น channel ที่ 1นะครับ channel 1นะครับ เดี๋ยวมาเปิดเครื่องกันว่าจะ on ประมาณไหน รอชมนะครับ ครับ เปิดเครื่องเลย ไฟน้ำเงินดับ ไฟสีเขียวจะ on จะเป็นระบบประมาณนี้นะครับสำหรับ งาน ลงระบบใหม่นะครับสำหรับ เจ้าตัว 4 Channel ตัวนี้นะครับ แต่ถ้าพื้นที่มันเยอะเราสามารถยัดระบบได้แน่นกว่านี้นะจะเป็น class D เป็นอะไรต่างๆ ก็ สามารถลงได้นะครับลงได้นะครับ แต่ถ้ายัดแน่นๆนี่แรงแน่นอนสำหรับ4 Channel นะครับ จริงๆแล้วก็ว่าจะลงหม้อ EI แหละนะครับ กล่องมันสั้นมากนะครับพื้นที่มันจำกัดมากไม่สามารถลงระบบได้แน่นมากนะครับ ถามว่าลง switching ได้ไหม switching ได้ครับ แต่ว่ามันจะไปหนักที่ชุดโมดูลนะครับ ชุดโมดูล มันจะวางยังไงอะ class D มันต้องเป็นรุ่นที่เล็กๆนะครับ มันถึงจะลงได้ระบบ4 Channel นะครับ แล้วก็ถ้าลง class D นะครับ ถ้า switching แรงจ่ายไม่ถึงก็พังแน่นอน เพราะว่า switching มันจ่ายมาเลี้ยง class D ตั้ง4 Channel นะครับ ตั้ง 4 ตัวนะครับ ยิ่งเราไปโหลดอีกนะครับ ข้างละ 2 ข้างละ 3 อะไรประมาณนี้ มันยิ่งจะหนักไปอีก มันจะหนักตรง switching นะครับ หนักตรง switching นะครับ สำหรับแท่นนี้นะครับ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะ ปิดเปิดก็ไม่มีกระชากออกลำโพงแต่อย่างใดนะครับ เวลาปิดเครื่องปุ๊บนะครับ ก็ตัดการทำงาน 100%เลย เวลาเปิดเครื่องปุ๊บนะครับ มันก็มีชุดหน่วง protect ไว้นะครับ ก็ จะ หน่วงไว้ตรงนี้ไฟสีน้ำเงินจะติด แล้วก็พอไฟสีน้ำเงินดับไปไฟเขียวก็จะ on นะครับ ก็คือเครื่องพร้อมทำงาน 100%นะครับ ส่วนสเปคที่จะเอาไปใช้นะครับ สเปคที่จะเอาไปใช้ก็เป็นแนะนำพวกงานมอนิเตอร์นะครับ 12 นิ้วโครงปั๊มหรือประมาณ 1-2 ดอกนะครับ ประมาณนี้นะ ต่อ channel นะครับ ถ้างาน PA ก็เปิดคล้ายๆเอาไม่อัดแรงมากนะครับ เนื่องจาก gain output มันไม่ ยังไง gain output มันไม่รองรับนะครับในสเปคที่อัดแรงๆนะครับ เพราะว่ามันเป็น 741มินิเนาะนะครับก็ประมาณ 12 นิ้วข้างละ 2 ประมาณนี้นะครับ หรือ 15 นิ้วข้างละดอกนะครับ พวก 18 นิ้วไม่แนะนำนะครับผม พวก 18 นิ้วไม่แนะนำมันรุ่นเล็กอยู่นะครับ นะครับ ประมาณนี้นะสำหรับคลิปเสียงก็อยู่ท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับ ส่วนท่านไหนสนใจนะครับ อยากจะส่งมาโม อยากจะสั่งประกอบนะครับ หรืออยากสอบถามเพิ่มเติมก็ ที่เบอร์โทร 0829203353 ID Line ลิงก์ Facebook อยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะ ปิดเครื่องก็เงียบๆเลยนะครับ นี่ตัดการทำงานโดย 100%นะครับ มีระบบป้องกันลำโพงแยกซ้ายขวาอิสระหมดนะครับ ชุด บอร์ดก็แยก เป็นอิสระทั้ง4 Channel เลยนะครับ มีปัญหา Channel ไหนก็ตัด Channel นั้นนะครับ Channel อื่นก็ยังคงใช้งานได้ปกตินะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลยนะครับผม
สุบาทยางใจเจ้า มาเด้อขวัญเอ๋ย มาส่วนเอาผู้สาวอาย มาปัดมาปอง มาเป่ามาไล่ ให้คำแพงอาย ตายคืนจากเขา สู่เก่าแฟนหลัง ตั้งแต่เจ้าย่างจากไปบ่มีมือใด ที่อายหับใจนี้จากหา เขา สู่เก่า แฟนอายที่เฝ้าหับใจไว้คงคืนตาวเพียงหน้าน้อยมองเก่ายังคง
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครได้ฟังเสียงแล้วอาจจะไม่ได้เทสแรงมากเหมือนเดิมนะครับ เนื่องจากมันเอามาอัด PA มันอาจจะ อัดไม่ค่อยได้แรงนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกมอนิเตอร์เล็กๆน้อยๆเนี่ยโอ้โหสบายครับผมสบายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจก็สอบถามกันเข้ามานะครับ สั่งทำได้สั่งโมได้นะครับผม ผมอาทีซาวด์แอนด์ไลท์ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมีคลิปอะไรมาอัปเดตให้ชมอีกก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ